ขงเบ้งเล็งบอลมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลกับขงเบ้งเล็งบอล วันนี้เป็นโปรแกรมวันจันทร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ยังเป็นช่วงเบรกทีมชาติอยู่ครับ สำหรับ หก คู่ที่เลือกมาในวันนี้ก็จะเป็นเกมฟุตบอลโลกโซนยุโรปทั้งหมด แต่ก่อนที่จะไปเข้าวิเคราะห์ฟุตบอลครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ฝากกดและเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นเกมกลุ่ม ไอ เกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านอิสราเอลเปิดบ้านพบกับทีมชาติอิตาลี คู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า อิสราเอลเจ้าบ้านปัจจุบันอยู่อันดับที่ เจ็ดสิบห้า ตาม ranking ส่วนทางทีมเยือนอิตาลีอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด อันดับตามตารางในกลุ่มนี้อิสราเอลเจ้าบ้านอยู่ที่ สอง ครับ ลงเตะไปแล้ว สี่ นัดเก็บไปได้ เก้า แต้ม อิตาลีตามมาเป็นอันดับที่ สาม ครับ ลงเตะไปแล้ว สาม นัดเก็บไปได้ หก แต้ม Head to Head ของคู่นี้เขาเจอกันมา สี่ ครั้ง เป็นทางอิตาลีครับที่ทำได้ดีกว่าเยอะ ชนะได้ทั้งหมด สี่ ครั้ง เกมล่าสุดที่เจอกันเป็นเกมยูฟ่าเนชั่นส์ลีกปี สองพันยี่สิบสี่ อิตาลีชนะไป สี่หนึ่ง มาดูผลงานใน ห้า เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ ห้า เกมของอิสราเอลฟอร์มใช้ได้เลยครับ ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง เกม เกมล่าสุดออกไปเยือนมอลโดวาครับ ชนะกลับมาด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ สี่ ส่วน ห้า เกมของอิตาลีครับ ผลงานชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกม ในเกมล่าสุดโชว์ฟอร์มสวยครับ เปิดบ้านถล่มเอสโตเนียด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อ ศูนย์ มาดูความพร้อมของทั้งคู่ในเกมคืนนี้ครับ เจ้าถิ่นอิสราเอลมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง จะมี สาม ประสานแดนกลางเป็นแดนบิตอน ออสการ์กลูก ลงเล่นร่วมกับมาเนอร์โซโลมอน ส่วนหน้าเป้าจะเป็นไตบาริโบครับ มาที่ฝั่งอิตาลีของเจเนโรกาตูโซ คืนนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบเก่งครับ สี่ สาม สาม แดนกลางนำทัพมาโดยมานูเอลโลคาเตลลี่ ตัวรุกจะมีมาเตโอโปลิตาโน มัตเตียซาคันยี และหน้าเป้าจะเป็นมาเตโอโรเตกีครับ คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้ทีมชาติอิตาลีบุกมาเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดสองห้า คู่นี้มาเจอกันในช่วงจังหวะขาขึ้นทั้งคู่ครับ อิสราเอลฟอร์มไม่แย่ครับใน สอง เกมที่ผ่านมาในรายการนี้ชนะรวดและยิงประตูไปถึง เจ็ด ลูกทีเดียว อิตาลีก็เช่นกันครับดูจะเป็นทีมเครื่องร้อนช้า เกมแรกพลาด สาม แต้มไปแต่ สอง เกมที่ผ่านมาเก็บ สาม แต้มมาได้ทั้ง สอง เกม รวมถึงในเกมที่ผ่านมาครับมายิงเอสโตเนียครึ่งหลัง ห้า ลูกรวด แต่มองว่าในเกมคืนนี้มาเยือนอิสราเอลไม่หมูครับถึงฟอร์มโดยรวมแล้วอิตาลียังจะดูเหนือกว่า แต่เจ้าบ้านไม่น่าจะถึงกับแพ้ขาด คู่นี้ของเบ้งขอเลงทีมชาติอิสราเอลเจ้าถิ่นฟอร์มดูดีไม่มีแพ้มาที่คู่ที่ สอง ครับ เป็นเกมในกลุ่ม B เกมนี้เป็นเจ้าบ้านสวิตเซอร์แลนด์เปิดบ้านพบกับสโลวีเนียคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตาม ranking สวิตเซอร์แลนด์อยู่อันดับ สิบเก้า ครับ ส่วนทางสโลวีเนียอยู่อันดับที่ ห้าสิบ ในกลุ่มนี้สวิตเซอร์แลนด์เป็นอันดับ หนึ่ง ของกลุ่มครับ ลงเตะไปแล้ว หนึ่ง นัดทำไปได้ สาม แต้ม ส่วนสโลวีเนียตามมาเป็นอันดับที่ สอง ครับ ลงเตะไปแล้ว หนึ่ง นัดเท่ากันเก็บมาได้ หนึ่ง แต้ม มาดู Head to Head ใน ห้า เกมที่เจอกันล่าสุดครับ ห้า เกมที่เจอกันเป็นทางสวิตเซอร์แลนด์ดูดีกว่าครับชนะไป สี่ ครั้งและแพ้ไป หนึ่ง ครั้ง แต่ Head to Head การเจอกันที่ผ่านมาค่อนข้างไกลครับในเกมล่าสุดต้องย้อนไปปี สองพันสิบห้า เป็นฟุตบอลยูโรครับ เกมนั้นสวิตเซอร์แลนด์ชนะไป สามสอง มาดูฟอร์ม ห้า เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ ห้า เกมของสวิตเซอร์แลนด์ฟอร์มสวยครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใคร เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะโคโซโวไป สี่ศูนย์ ส่วน ห้า เกมของสโลวีเนียผลงานชนะ สอง เสมอ สาม ไม่แพ้ใคร เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับสวีเดนครับด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง มาคาดการณ์ผู้เล่นในเกมคืนนี้ครับ เจ้าถิ่นสวิตเซอร์แลนด์ครับจะมาในระบบเก่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูจะเป็นเกรเกอร์โคเบลในรับจะมีมานูเอลอาคันจีแดนกลางมีจอมเก่าอย่างกรานิตชาก้าส่วนตัวรุกจะเป็นบริลเอมโบโลครับส่วนทางสโลวีเนียครับจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ประตูเป็นแยนโอบลักมีอดัมเซนรินเล่นคู่กับตีมี่เอสติกในแดนกลางส่วนแดนหน้าจะมีคู่หูอย่างอันดรัสปอราจับคู่กับเบนจามินเซสโกครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เหนือกว่าที่ หนึ่งจุดศูนย์ เจ้าบ้านฟอร์มกำลังแรงครับยิงได้สี่ลูกในเกมแรกและยังไม่เสียประตูเลยเกมรุกของทางสวิตเซอร์แลนด์ดูจะกำลังคึกคักครับเล่นกันแบบเข้าขาสุดๆถึงทางด้านสโลวีเนียเองจะฟอร์มไม่แย่แต่ต้องออกมาเยือนสวิตเซอร์แลนด์ในชั่วโมงนี้ก็ถือว่าเป็นงานยากครับจากภาพรวมในตอนนี้ขอเชียร์ไปทางเจ้าบ้านสวิตเซอร์แลนด์ดูมีแววมากกว่าขงเบ้งขอเล็งสวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์แสนพิเศษคู่ที่สามไปดูเกมกลุ่ม K ครับคู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านโครเอเชียเปิดบ้านพบกับมอนเตเนโกรคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าสำหรับอันดับตาม ranking โครเอเชียเจ้าบ้านอยู่อันดับที่สิบส่วนมอนเตเนโกรทีมเยือนอยู่อันดับที่เจ็ดสิบเจ็ดตามตารางคะแนนในกลุ่มนี้โครเอเชียอยู่ที่สองครับลงเตะไปแล้วสามนัดเก็บไปได้เก้าแต้มส่วนมอนเตเนโกรตามมาเป็นอันดับที่สี่ครับลงเตะไปแล้วสี่นัดเก็บไปได้หกแต้ม Head to Head ของคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนครับเกมคืนนี้จะเป็นเกมนัดแรกมาดูผลงานในห้าเกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับห้าเกมของโครเอเชียผลงานชนะสี่แพ้หนึ่งเกมเกมล่าสุดออกไปเยือนหมู่เกาะแฟโรครับชนะกลับมา ศูนย์ หนึ่ง ส่วนห้าเกมของมอนเตเนโกรผลงานชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้เช็กด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองคาดการตัวผู้เล่นในเกมคืนนี้ครับเจ้าถิ่นโครเอเชียจะเซตระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับนำทัพมาโดยมิดฟิลด์ตัวเก่าอย่างลูก้าโมดริชตัวรุกจะมีอีวานเปริซิตมาริโอปาสลิตและหน้าเป้าจะเป็นฟรังโยอีวานโนวิชครับส่วนทางด้านมอนเตเนโกรครับน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันนักเตะแกนหลักจะมีตัวรุกอย่างครีตอนคามายประสานงานร่วมกับนิโคลาเคิร์สโตวิชและหน้าเป้าจะเป็นสเตวานโยเวติชครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้เจ้าบ้านโครเอเชียเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เจ้าถิ่นโครเอเชียฟอร์มดีครับเก็บสามแต้มได้สามเกมรวดในรายการนี้พอมาดูสถิติฝั่งทีมเยือนแล้วออกนอกบ้านเมื่อไหร่โดนตลอดครับประกอบกับเกมที่ผ่านมาของโครเอเชียก็พักผู้เล่นตัวหลักไว้เยอะพอสมควรเพื่อมาเต็มที่ในเกมนี้พลิกมองทุกมุมแล้วครับยังไงคืนนี้มอนเตเนโกรก็รอดยากขงเบ้งขอเล็งทีมชาติโครเอเชียทีมตราหมากรุกบุกยับต่อเนื่องกับเกมคู่ที่สี่ครับไปกันที่กลุ่ม C กันบ้างคู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างทีมชาติกรีซเปิดบ้านพบกับทีมชาติเดนมาร์กคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า ฟีฟ่า ranking ของกรีซอยู่อันดับที่สามสิบเก้าครับส่วนทางเดนมาร์กอยู่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดส่วนอันดับตารางในกลุ่มนี้กรีซเป็นอันดับที่หนึ่งครับลงเตะไปแล้วหนึ่งนัดเก็บไปได้สามแต้มเดนมาร์กอยู่ที่สองครับเตะไปหนึ่งนัดเท่ากันเก็บไปได้หนึ่งแต้ม Head to Head ของคู่นี้เคยเจอกันมาสามครั้งครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะฝั่งละหนึ่งครั้งและเสมอกันไปอีกหนึ่งครั้งแต่สถิติที่เคยเจอกันมาไกลทีเดียวครับในเกมล่าสุดต้องย้อนไปปีสองพันเก้าเกมนั้นเสมอกันไป หนึ่ง หนึ่ง มาดูฟอร์มห้าเกมที่ผ่านมาของคู่นี้ครับห้าเกมของทีมชาติกรีซผลงานชนะสี่แพ้หนึ่งเกมเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเบลารุสด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งส่วนห้าเกมของเดนมาร์กครับผลงานชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมเกมล่าสุดเปิดบ้านเจอสกอตแลนด์ครับทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันไป ศูนย์ ศูนย์ คาดการตัวผู้เล่นคืนนี้ครับกรีซคงใช้ระบบเดิมครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง มี playmaker เป็นอนาตาซิออสบาคาเซตัสเล่นร่วมกับคริสตอสโซลิสและมีหน้าเป้าอย่างวันเจลิสพับลีดิสครับส่วนทางด้านทีมโคโดมเดนมาร์กครับจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง มี playmaker เป็นมิเกลดัมสการ์ดเล่นร่วมกับแคสเปอร์ดอลเบิร์กและหน้าเป้าจะเป็นมิก้าเบียเรตครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขไม่มีเชียร์ฝั่งไหนก็ได้เจ้าบ้านกรีซช่วงนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับพวกเขาลงเตะต่อเนื่องสามเกมในบ้านถึงจะเป็นเกมอุ่นเครื่องอีกสองเกมก็ตามแต่ยิงรวมกันไปแล้วถึงสิบสามลูกทางเดนมาร์กเองก็เป็นทีมแพ้ยากครับในห้าเกมที่ผ่านมาเพิ่งแพ้แค่ครั้งเดียวปัญหาของทีมเดนมาร์กดูจะเป็นเรื่องการทำประตูครับชุดนี้หาโอกาสยิงได้เยอะแต่ยิงไม่ค่อยเข้ากรอบคู่นี้เล่นบ้านใครคนนั้นได้เปรียบครับและยังชอบฟอร์มของกรีซในตอนนี้มากกว่าขงเบ้งขอเล็งทีมชาติกรีซเชียร์ทีมกรีซไม่ปรี๊ดแตกคู่ที่ห้าครับไปต่อกันที่กลุ่ม B เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าถิ่นโคโซโวเปิดบ้านพบกับทีมชาติสวีเดนคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าโคโซโวเจ้าถิ่นครับตาม ranking อยู่อันดับที่เก้าสิบห้าส่วนทางสวีเดนครับอยู่อันดับที่ยี่สิบเก้าอันดับในกลุ่มนี้โคโซโวเป็นบ๊วยของกลุ่มครับลงเตะไปแล้วหนึ่งนัดยังไม่มีแต้มส่วนสวีเดนอยู่ที่สามครับลงเตะไปแล้วหนึ่งนัดเก็บไปได้หนึ่งแต้ม Head to Head ของคู่นี้เคยเจอกันมาสามครั้งสวีเดนเหนือกว่าทั้งหมดครับชนะไปทั้งสามครั้งในครั้งล่าสุดที่เจอกันครับเป็นรายการนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สวีเดนเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์มาเช็คฟอร์มห้าเกมที่ผ่านมาของคู่นี้ครับห้าเกมของโคโซโวผลงานชนะสี่แพ้หนึ่งเกมเกมล่าสุดออกไปเยือนสวิตเซอร์แลนด์ครับแพ้กลับมา สี่ศูนย์ ส่วนห้าเกมของสวีเดนครับผลงานชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมเกมล่าสุดออกไปเยือนสโลวีเนียครับเสมอกลับมา สองสอง คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้ทีมชาติสวีเดนบุกมาเหนือกว่าที่ ศูนย์จุดห้า เจ้าบ้านโคโซโวเพิ่งโดนทำลายสถิติชนะรวดห้าเกมติดมาในเกมล่าสุดด้วยน้ำมือของสวิตเซอร์แลนด์และโดนถลุงไปถึงสี่ลูกด้วยกันส่วนทางสวีเดนต้องไล่ตีเสมอสโลวีเนียในช่วงทดเวลาบาดเจ็บคู่นี้ยังให้เครดิตของทางสวีเดนยังดูดีกว่าครับนักเตะอย่างแอนโทนีอีเลงการวมถึงวิกตอร์โยเคเรสน่าจะช่วยกันผลิตสกอร์ให้ทีมในเกมนี้ได้คู่นี้ขอไปทางทีมชาติสวีเดนครับขงเบ้งขอเล็งสวีเดนสวีเดนดูเด่นกว่า คู่ที่หกครับไปปิดท้ายกันที่กลุ่ม C คู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างเบลารุสคืนนี้มาพบกับทีมชาติสกอตแลนด์ลงเตะเวลาเดียวกันครับตีหนึ่งสี่สิบห้าเบลารุส ranking อยู่ที่อันดับเก้าสิบเจ็ดครับส่วนสกอตแลนด์อยู่อันดับที่สี่สิบเจ็ดอันดับตามตารางของคู่นี้เบลารุสเป็นบ๊วยของกลุ่มครับลงเตะไปแล้วหนึ่งนัดยังไม่มีแต้มส่วนสกอตแลนด์อยู่ที่สามครับลงเตะไปแล้วหนึ่งนัดเก็บไปได้หนึ่งแต้ม Head to Head ของคู่นี้ครับเคยเจอกันมาสองครั้งแต่ต้องย้อนไปนู่นเลยครับปี สองพันห้า เกมล่าสุดครับเป็นสกอตแลนด์เปิดบ้านแพ้เบลารุสไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งมาดูห้าเกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับห้าเกมของเบลารุสชนะสามแพ้สองเกมเกมล่าสุดออกไปเยือนทีมชาติกรีซครับแพ้กลับมาเละเทะ ห้าหนึ่ง ส่วนห้าเกมของสกอตแลนด์ครับผลงานชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองเกมเกมล่าสุดออกไปเยือนเดนมาร์กครับทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้ทีมชาติสกอตแลนด์บุกมาเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดศูนย์ เบลารุสถูกจัดว่าเป็นทีมที่อ่อนที่สุดในสายครับถ้าต้องเทียบกับทีมชาติกรีซและเดนมาร์กดังนั้นแปลว่าในเกมคืนนี้สกอตแลนด์ต้องเร่งเก็บสามแต้มให้ได้มองว่าในเกมคืนนี้ขุนพลวิสกี้จัดหนักแน่นอนครับเจ้าถิ่นเพิ่งโดนทีมชาติกรีซถลวงไส้ไปถึงห้าลูกน่าจะต้องมีอาการเสียความมั่นใจกันบ้างคู่นี้ขงเบ้งขอเล็งทีมชาติสกอตแลนด์ขุนพลวิสกี้ยิงฟรี อีสปอร์ตและนี่ก็คือหกคู่หกทีมประจำวันนี้ครับที่เราออกมาวิเคราะห์ทางหน้าช่องมาสรุปผลงานหกคู่วันนี้กันครับคู่ของอิสราเอลและอิตาลีเราขอเล็งไปทางอิสราเอลคู่สวิตเซอร์แลนด์และสโลวีเนียเราเล็งไปที่สวิตเซอร์แลนด์คู่ของโครเอเชียและมอนเตเนโกรเราเล็งไปที่โครเอเชีย ทีมชาติกรีซพบเดนมาร์กเราเล็งไปที่ทีมชาติกรีซโคโซโวเจอกับสวีเดนเราเล็งไปที่สวีเดนและคู่ของเบลารุสเจอกับสกอตแลนด์เราเล็งไปที่สกอตแลนด์ครับนี่คือหกทีมที่เราเอามาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับพี่น้องคนไหนที่ยังไม่หนำใจครับไปลุยต่อกันได้ที่ เอ็น วาย สองศูนย์สองสี่ มีแอดนำหน้าส่วนใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาครับและรู้สึกถูกใจฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ครับจะได้ไม่พลาดการเจอกันในทุกๆวันวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับขอให้ทุกคนเชียร์ฟุตบอลให้สนุกและมีความสุขกับการดูฟุตบอลขอบคุณทุกคนครับแล้วพบกันใหม่กับขงเบ้ง เล็งบอล